ตัวมันหายไป
เรียบร้อย
มัวแต่มองปลาเปล่า
โย โยนเลยโยนเลย มา เดี๋ยวตักให้เล็ก
ขโมยปลา
โอ้โหเหี้ย
โอ้โหอย่างใหญ่
เล็กมาตรงนี้ได้ไหม
พี่พี่มานี่เถอะพี่ไปรับพี่ไปรับเขา
เนี่ยมันต้องมาอย่างนี้
ไม่ได้เลยพี่
ได้ได้ได้พี่ระวังนะไอ้
มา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 
เบ็ดเล็กนะพี่
ต้นนี้นี่
เบ็ดตึงด้วย
มีแต่หนามพี่ตรงนั้น
โอ้โหสัตว์ เร็วเร็วมานี่มานี่มานี่เล็ก
โอ้โหมาอย่างก็รถดำน้ำเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำวอนมาแล้วครับ
มามามาเอาอัดอัด มา
พี่พี่ไปตกเลย
มามามาพี่พี่
ใหญ่จริงตัวเนี้ย
ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ พี่คลายเบรกออกนะเข้าอีกหน่อยก็ได้ โอ้ยสัตว์
ซ้ายซ้ายเข้าซ้ายเข้าขวานะพี่
ก็เหมือนปกติเลย
น้าน้าใช้เหยื่ออะไรนะ
นั่นแหละ ตัวอย่างนั้นแหละ ไอตัวที่พี่ให้สีขาวอะ
ตีไม่ถึง
มามาเลย เอาแอคคันช่วย
มานี่แล้ววิ่งนู้นมานี่
เนี่ยพี่ฝั่งเนี้ยไม่มีตอ
เดี๋ยวว่าเข้านู่นหรอ
ไปเดินไปนู่นเดินไปนู่น เฮ้ยระวังตอกลางน้ำนะ ตรงนี้ดีกว่า <laughs> มีตอกลางน้ำ
โอ้ยพันหลังวะ
โอ้ยเหี้ยเสียวขาดด้วย
พาดหลัง
พลาดเหงือกพอดี ไหนวะ
ว้าย ชิบหายแล้วเข้า
เฮ้ยดึงเข้ามาดึงเข้ามา
ต่อต่อพี่ต่อ
พี่เดินเดินมาตรงนี้
ไปต่อแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รถดันออกก่อน
ติดป้าติดป้าเดี๋ยวลงให้ใจเย็น
ติดติดติด
ลงออกแล้วออกแล้ว โอ้ยเหี้ยพลาดเหงือก
พ้นแล้วพี่
นี่แหละนี่แหละเนี่ยดอกนี้แหละดอกนี้แหละ
รถสวิงรอดเลย
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่มาก
ใหญ่
เจ็ดแปดโลอ่ะ
เออ
เซ็ต
โอ้ยเต็มคำเลยอะ
เซ็ตครับ
ปล่อยปล่อยโอ้ยเป็นสิบ
นี่ตัวนี้
เป็นสิบ
ถ่ายหน่อยสิสกายยืมเขาด้วย
ไอ้เหี้ย โอ้ย
สิบขึ้นแล้วอ่ะ
สัส
ใหญ่จะ
เดี๋ยวยืมถ่ายด้วย
สิบโลแน่พี่โด
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
เก็บปลาก่อนเดี๋ยวปลาจะร่วง
เจ็ดเค
มาพี่ถ่ายพูดถ่ายผมหน่อยพี่
ไปแล้ว
สองมือ มือเดียวไม่ไหวหรอก โอ้โหแม่งเป็นสิบ
ไม่งั้นไม่ได้ไม่ได้ลูกคันนะเนี่ย
ไม่เป็นไร โอเคถ่ายพี่ด้วย
ช็อกเหนียว ไม่มีผลเลย
หูย